สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ้าน เอ บี ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง
บางคนมาโอ้ย ไปเอาลูกอื่นมาเลี้ยง เชิดหน้าชูตามีความสุข เจ้าก็เบิ่งเขา คันเจ้าติดตามเขาเจ้าสิรู้ว่า เขาน่ารักขนาดไหน แล้วรู้หรือเปล่าว่าการให้โอกาสคน เพื่อที่จะมีชีวิตที่ดี การเติบโตที่ดีขึ้น มัน มันโคตรได้บุญเลยทุกคน เราก็ได้จากทุกคนมา เราได้จากสังคมมา เราก็มา
บ่แม่นเฮาบ่ศึกษานี่ครับ
เออ ก็มาให้น้องเลย
ไม่ใช่ว่าเราไม่มีความรู้ เรารู้หรือยังว่ากฎหมายมันจะเป็นยังไงในอนาคต เรารู้
ถ้าเป็นลูกบุญธรรม เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับมรดกนะ
ลูกอันนี้คือ คือคือเขาเขาจดทะเบียนถูกต้อง แล้วก็เราก็ทำถูกต้องในกรณีที่หลายคนก็จะเป็นห่วงว่าบ่ย้านพ่อกับแม่เขามามาแบบมาลำไล่หรือมาอยากใดนั่นใดนี่คือเราทำเอกสารทุกอย่างถูกต้อง เราคือคือเป็นผู้ผู้อ่าคืออยู่ในความปกครองของเราเราอยู่ในความคุ้มครองของเราแต่สิบ่มีสิทธิ์อิหยังที่สิมันสิไปเกินกว่าเหตุ
อืม
แต่ว่า สมมุติว่าลูกใหญ่ขึ้นมาเขาได้เป็นข้าราชการเนี่ยเขา
อืม
พ่อกับแม่ของเขาก็จะได้สิทธิ์
ใช
ขอ่งราชการที่ว่ารักษารักษาพยาบาลฟรีแต่เราไม่มีสิทธิ์ใน
ใช่ เออ
ในตรงนี้ แต่ว่ามันก็แค่การรักษาพยาบาลเนาะซึ่งเราเราดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว
อืม
และโตมา เราก็จะสอนให้ลูกมีความกตัญญู โดยเฉพาะกตัญญูกับผู้ให้กำเนิด
อืม
แล้วเราก็จะค่อยๆบอกลูกตั้งแต่เริ่มลูกเว้ารู้เรื่องเลย
ตั้ง
ตั้งแต่น้อยเลย
สามขวบนี่แหละ สองขวบสามขวบนี่แหละ
บ่แม่นว่าสิเลี้ยงแบบปิดบังเด้
อืม
เรารู้ แล้วเฮารู้ว่าลูกก็มีสิทธิ์ในมรดก แต่ลูกก็ต้องเฮาคิดว่าเฮาน่าสิ ผมกับแอนเป็นคนทำมาหากินเนาะแล้วก็
อืม
ขากำปั้นหากินโดยตัวเองเฮาก็คิดว่าเฮาสิ สอนหรือเป็นเบ้าหลอมหรือเป็นตัวอย่างให้ลูกใหญ่ขึ้นมาให้เขาได้ ต้าวหยองสอง
ยอง
อันให้ลูกรู้จักทำมาหากินให้ลูกมีชีวิตเป็นของตัวเองเขาอยากเป็นอะไรเราก็สนับสนุนทางนั้นเขาอยากเรียนหนังสือ อยากเรียนหนังสือเราก็เต็มที่กับการเรียนของเขาอันนี้คือลูกเอามาโจทย์ถูกต้องลูกอยู่ในบ้านผมเนี่ยที่ผมเลี้ยงดูเด็กกำพร้าเนี่ย แม้กระทั่งต้อยเนี่ยก็ซ้ำลูกผมเด้
อืม
เพราะเขามาอยู่ด้วยเลยอยู่แบบไม่กลับบ้านอยู่แบบเหมือนแม่แตนเนี่ยเป็นแม่เหมือนบ้านผมนี่เป็นบ้านของเขาหลายคนยังบาวโน่นยังทุกคนทุกคนเนี่ย
เขามาอยู่นี่
ก็เหมือนญาติพี่น้อง
อืม
พอเวลาเป็นการเป็นงานหรือย่ำอยากย่ำง่ายเขาก็มาบึงเขาเขาก็แสดงความเป็นเหมือนกับความเป็นญาติพี่น้องเราที่จะมาช่วยซอยตีนซอยมือเฮา
พ่อแม่เพิ่งเปิด เพิ่งเปิดเผยตอนอายุยี่สิบห้าในวันบวชอืม
อืม
คือจริงๆหนูว่ามันมันแล้วแต่
ครับ
แล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่ครอบครัวเนาะเออแต่แต่อย่างเขานะเขารู้เรื่องหมดแล้ว
อันนี้มันยุคใหม่ อันนี้มันยุคใหม่ผมก็สิบอกแล้วทีเนี้ยโดยความรักเฮาเป็นคนอยู่ในสาธารณะแล้วมันมีคลิปมีอะไรเด็กโตมาเขาต้องรู้อยู่แล้วฉะนั้น
อืม ไปโรงเรียนเขาต้องเจอเพื่อนอ่ะเออ
ใช่ครับ เขาต้องดูเขาต้องเห็นเขาต้องเบิ่งคลิปเบิ่งหยังคลิปยายคลิปแม่คลิปพ่ออยู่แล้วมันบ่ล่ะ เออเราเราต้องบอกเขาไปเรื่อยๆดีกว่าให้เขาเข้าใจแต่คือเราก็รักเขานะ
อืม
เราก็รักเขาเราก็ดูแลเขาอย่างดีเขาก็ฮักเขาเสมือนลูก
สนับสนุนเต็มที่ ส่วนเรื่องของส่วน
สมมติว่าลูกใหญ่มากเนี่ยดูแลตัวเองได้สามสี่ขวบนี่ลูกก็ต้องอยู่กับเรานะ
อ่า ถูก
เออ ยายเราก็ต้องไปเหตุภารกิจของเราอันนี้เราคือคือก็จะมาดูแลได้ไม่ไม่ใช่ประคบประหงมเหมือนเดี๋ยวนี้เนาะพอลูกเติบโตส่วนมากลูกก็สิใส่ชีวิตอยู่กับอยู่กับพ่อกับแม่กับเฮาแล้วบัดนี้ เป็นผู้ดูแลอันนี้คือเราศึกษา อย่างถี่ถ้วนแล้วทำทุกอย่างตามขั้นตอนของ
ถูกต้อง
ของกฎหมายตามขั้นตอนของ
ของกฎหมาย
พัฒนาสังคมที่เพิ่น
อืม
นี่คือเขา save ทุกฝ่าย save ทั้งเรา save ทั้ง เด็กที่สำคัญเราอย่าไปคิดเรื่องพวกนี้เลยครับเราเขาให้โฟกัสที่เด็ก
ใช่ ที่เด็ก
เราเอามาแล้ว
อืม
เขาอย่ามาอยากผู้ใหญ่อย่ามาอยาก
อืม
สงสารเด็กหน่อยเนี่ยบ่แม่นว่าเก๊กหลากไปไทยหลากมา
แมน
เราลืม ทุกคนพูดแต่เรื่อง เสียผลประโยชน์พูดแต่เรื่องผลประโยชน์พูดแต่เรื่องพูดผู้นั้นสิมาได้อันนี้ผู้นี้สิมีสิทธิ์อันนั้น
อืม
คนนั้นจะมีสิทธิ์ตรงนี้คนนี้จะมีสิทธิ์ตรงนั้น จนลืมว่าเด็ก
เขาก็มีความรู้สึกเนาะ
อืม จนลืมเด็ก ฉะนั้นเราต้องโฟกัสที่เด็ก
อืม
บ่ต้องไปคืดดอกทุกคนตายไปเอาหยังไปบ่ได้ ใครเป็นผู้ดูแลเราเราก็ต้องให้คนนั้นแหละ ไม่จำเป็นต้องว่าเป็นลูกหลานญาติพี่น้องถึงลูกหลานเราเขาดูแลเราเราก็ต้องให้เขา คือผมบ่อยากให้คนคือหลายคนส่งข้อความมาเด้ฮู้จักบ่ล่ะว่าคันสู้เอาโจทย์เขาเป็นลูกเนี่ย เขามีสิทธิ์ในมรดก รู้ ตายไปมันเอาหยังไปนำบ่ได้
เออ
ไผก็ตามแต่ที่ดูแลเฮาอะ พี่น้องเฮาเดี๋ยวนี้อย่างครอบครัวป้ารัฐ
อืม
ข้าเจ้าพ่อแล้ว ข้าเจ้ามีหน้าเป็นสี่สิบห้าสิบไร่นัดหนองมัด ทัด เขา เขาทุกคนบ่ได้มาคิดเรื่องพวกนี้ เขาเคารพผมบ่มีผู้ใดยังครอบครัวแอนคือกัน มันก็มีกันแค่นี้ก็มีอาร์ตกับแอน
อืม
อาร์ตก็มาอยู่กับเราแล้ว อาร์ตก็มาเฮ็ดงานซอยอ้ายซอยตีนซอยมืออ้ายต่อไปมันก็ต้องแม่นบ่ทุกคนอย่าอย่าอย่าไปคิดถึงเรื่องสิทธิ์ตรงนั้นตรงนี้
แม่
ผู้นั้นสิได้นั่น ผู้นี้สิได้นี่อย่าไปคิด เราโฟกัสเอาชีวิตก่อน
สิ่งสำคัญ
ชีวิตเราเนี่ย
สำคัญคือเด็กน้อยล่ะ
ครับ
ให้โอกาสเขาให้ความรักเขาเพราะเขาเกิดมาเนี่ยคือเขาไม่เคยได้รับโอกาสเขาไม่เคยได้กินอิ่มนอนหลับอะทุกคนพอเขามาอยู่กับเราเราเราปรับเปลี่ยนให้เขาใหม่บางทีคำถามเนี่ยลูกผู้ใดล่ะเอามาแต่ไสล่ะจริงๆคำถามพวกนี้ไม่ควรถามเลยนะ
คันคนหูจักความบ่ถามดอก
ใช่จริงๆไม่ควรถามเลยว่าลูกใครเอามาจากไหนคือจริงๆมันมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟแม้กระทั่งเราเองเราได้ยินเราก็ยังแบบเอา
สิมาถามเฮ็ดหยังคันบอกไปนี่สิบ่อยู่บ่
เอามาจากไหน เออ แมน
สิฮู้ฮู้แล้วสิมันสิเป็นอิหยัง
อืม
จั่งซี้แหม มันก็เป็นคำถามที่คนที่มีความคิดเขาสิบ่ถามเด้อเพราะว่าก็ฮู้อยู่แล้วว่าเราเอาลูกบุญธรรมมาเราก็บอกอยู่แล้ว
แมน
ว่าคนเอามาทานให้สิไปสืบเสาะแสวงหาเฮ็ดหยังว่าเป็นลูกไผ
ณวันหนึ่งอะที่เรามีเป็นของตัวเองอะเขาก็ต้องรักกันทุกคนมันขึ้นอยู่กับเฮาสอนเขาต้องฮักกันแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าเราเราไม่อยากมีนะเราก็อยากมีมีของเราก็ยิ่งดีถูกไหมล่ะมันจะได้เป็นครอบครัวที่ใหญ่อืม
นั่นแหละเราโฟกัสชีวิตเราหนึ่งเราต้องมีเงินไว้ support ตัวเองตอนแก่มีธุรกิจรองรับ มีเงินที่จะดูแลสุขทางที่สำคัญคือสุขภาพ
คือเราสองคนน่ะ
ของเราสองคน
คุยกันไว้ว่าต่อให้เราจะมีลูกเป็นของตัวเองเนาะก่อนที่น้องแฝดจะมาต่อให้เรามีลูกเราก็จะไม่ได้หวังให้ลูกมาดูแลเราเราต้องดูแลตัวเองที่รักเราต้องอยู่ด้วยกันสองคนคือเขาก็พอโตขึ้นเขาจะมีชีวิตของเขาเขาจะไม่ได้มาดูแลเราเราไม่ได้หวังให้เขามาดูดู
ผมก็ฮักลูกเนาะ คันสิว่า
เหมือนที่ตัวเองบอกอะให้เต็มร้อยมาตั้งแต่แรกเขานี่ ตั้งแต่วันยังยังที่ยังไม่มาเขายังรู้สึกเสียใจเลยเอาเขาไปรัก
และ ตอน
เขาไปรักตอนไหนวะ
ตอนที่แอนนั่นเมื่อกี้ที่พูดว่าแบบผมกลับไปกลับมาใช่ไหม อันที่ผมกลับไปกลับมาเนี่ยไม่ใช่ไม่รักลูกไม่ใช่ไม่อยากได้อยากได้แต่ผมคิดว่าคือได้มาเราต้องทำให้มันถูกต้องนะแล้วเราจะเอาเวลาไหน
อืม
เข้าเสียเอาเวลาไหนเพราะว่าเรื่องขั้นตอนเกี่ยวกับพวกกฎหมายพวกกระดาษพวกเนี้ยมันมันค่อนข้างที่จะใช้เวลา แล้วก็ ค่อนข้างที่สิยุ่งยากแล้วกับเราเราต้องทำงานตลอดผมคิดแค่เรื่องนี้ อืม
คือมันหลายอย่างทุกคน
ส่วนเรื่องกังวลเรื่องผู้ให้กำเนิดเขาจะมามีสิทธิ์มีอย่างเนี่ยเขาไม่มีแล้วเพราะเราทำถูกต้องเขาเหตุถูกต้องตามขั้นตอนของ กฎหมาย นะครับกฎหมายก็คุ้มครองเราด้วยนะ
อืม
กฎเราทำถูกต้องเนี่ยไม่ใช่ว่ากฎหมายจะคุ้มครองแค่ลูก กฎหมายก็คุ้มครองเราด้วยคือ save ทุกๆฝ่ายถ้าเราทำให้มันถูกต้อง ฉะนั้นเราไม่ต้องไปย่านดอกเอาความหักเข้าสู่เลย เรื่องก่อยหักเจ้านี่เห็นบอก
ค่ะ
ไปจดทะเบียนถูกต้องเอ้า